งานขนงานย้ายต้นไม้ค่ะเพื่อนๆงานช้างเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตายหมดแล้วค่ะ ตรงที่แบบโดนโค่นนะคะ โดนรถเข้ามาเหยียบกระชนนะคะ เหยียบกระถงกระถางอะไรแตกหมดนะคะ แล้วก็จะได้ย้ายลงไปนะคะ สวนใหญ่นะคะ พร้อมๆกันนะคะ ค่อยๆทยอยค่ะ ทยิบทยอยแล้วก็ตายกันไปเยอะแยะเลยค่ะเพื่อน โอเคค่ะ มาทำกันย้ายกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมานะคะ แล้วก็ไม้เลื้อยไม้ประดับไม้อะไรทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะทยอยไปวันละต้นสองต้นนะคะเพื่อนๆ <coughs> เนื่องจากว่าเยอะพอสมควรนะคะ ในส่วนของไม้หัวนะได้ลงไปบางส่วนแล้วนะคะ ลงไปช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ก็ต้องได้มูฟมาแล้วก็เอามาตกแต่งในบริเวณสวน ไปค่ะเพื่อนๆไปชมกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เช้านี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็จะทำการย้ายนะคะ ต้นไม้นะคะ ตามที่แจ้งไว้ในต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นการย้ายต้นไม้นะคะ วันนี้วันที่สองนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ ก็ทยอยลงมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวนี้ย้ายกวักมรกตกันค่ะเพื่อน ล็อตนี้ก็จะมาทยอยในไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็กลุ่มเสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็มีพวกกลุ่มกวักนะคะ กวักพระพรหมแล้วก็เดหลีนะคะ เดหลีนี่เนื่องจากเขาอยู่ในร่มไม้เนาะ เขาก็จะเขียว ถ้าเกิดเขาโดน อ่า ได้รับแสงเขาก็จะด่างขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่ด่าง ปกติจะเป็นเดหลีด่างนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวก็คงจะด่างนะคะว่าโดนแดดนี่ค่ะ เดี๋ยวเอามาโดนแดดสักหน่อยนะคะ แดดเช้านะคะ อันนี้อยู่ใต้สแลนที่เตรียมไว้นะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกวักพระพรหมลายทหารนะคะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสวยยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ต้องเข้าสู่การบำรุงเขาใหม่นะคะ เนื่องจากแบบละเลยมานานมากนะคะ สำหรับไม้ประดับนะคะ กลุ่มนี้ดูแลยากมากๆหน้าหนาวค่ะ กลุ่มเอ่อ ไม้ใบนะคะ พวกหน้าวัว ไม้ใบหน้าวัวต่างๆ แล้วก็กลุ่มเสน่ห์จันทร์นะคะ เนื่องจากเขาต้องการความชื้น ต้องการความชื้นแล้วก็ อ่า ร่มรำไรนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นจึงได้เตรียมสแลนกลางนะคะเพื่อนๆ จะโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ทดลอง มาเรื่อยๆนะคะ ต้นไหนรอดก็คือรอด ต้นไหนไม่รอดก็คือว่ากันไปนะคะ ก็ดูแลให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดนะคะ อันนี้ก็ตุยมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่เหลือมาก็จะเหลือประมาณนี้ เป็นกลุ่มกลุ่มไม้ใบนะคะ พวกนี้ พวกเอ่อพวกนี้ก็พวกเอ่อหน้าวัวพวกแอนโทเรียมต่างๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะทยอยเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ก็ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆช่วงนี้ เดี๋ยว ได้กระถางแล้วก็เข้าที่เข้าทางย้ายลงมาแล้วค่อย ขยายต่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจก็ค่อยว่ากันนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ช่วงชุลมุนนะคะ ช่วงย้ายแล้วก็ ดูแลบำรุงรักษาไปด้วยนะคะ แล้วก็ย้ายต้นไม้จากสวนเดิมลงมา สวนล่างนะคะ ด้วยตัวคนเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดูแลในส่วนของ เอ่อพวกไม้ผลต่างๆ แล้วก็พวก ไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็ทยอยลงพวกหน่อไม้นะคะ ด้านโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็ <coughs> เป็นพวกเอ่อกลุ่มบอนต่างๆค่ะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ย้ายลงมาแล้วค่ะ ช่วงหน้าฝน ตอนนี้ต้องรีบเพราะว่า <laughs> ไม่งั้นตายหมดสวนแน่ๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปดูต้นไม้ เอ่อต่อไปกันนะคะ ว่าจะย้ายต้นอะไรลงมานะคะ เดี๋ยวก็คงต้องได้เตรียมแปลงก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปค่ะ งานย้ายต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ได้ประมาณเท่านี้นะคะ พวกอโกนิมาต่างๆ นี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องหาที่บังแดดให้อีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า แดดเช้ามาส่องมาทางนี้ ถ้ามันเยอะเกินไปก็ คงจะไม่งามนะคะ น่าจะแห้งไปอีก เพราะตัวนี้เขามาจากร่มลำไรนะคะ ทำสแลนกลางขึ้นแล้วก็เอาไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ อืม ไม่โดน การผิดฝั่งไม่ได้ดูทิศทางแดด ถ้าเช้าเช้านี้ได้ค่ะ ถ้าแบบเที่ยงแล้วยังมาส่องนี่คือตายเลยนะคะ พวกกวักต่างๆ กวักมรกตเขียว ค่ะ ก็ขยายมาจากต้นเดียวทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ซื้อมาอย่างละต้นอย่างละต้นแล้วก็มาขยายออกเป็นพุ่มนะคะ ใช้เวลาเป็นปีนะคะเพื่อนๆ กว่าจะได้บางตัวสองสามปีนะคะ กว่าจะได้เป็นพุ่ม เป็นช่อนะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ได้ ไปสั่งหญ้ามานะคะเพื่อนๆ หญ้าคานะคะ หญ้าคา ทีนี้ก็จะ ตกชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ สั่งมาทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น นะคะ ก็ วันนี้ก็มี แม่มาช่วยนะคะสำหรับหลังคานะคะ ทำหลังคานะคะ ว่าแกเคยทำนะคะ ก็เลย มาทำให้พอดีรดน้ำต้นไม้แกก็ไป ได้ประมาณเยอะแล้วล่ะค่ะ นะคะเพื่อนๆก็เอา หญ้ามาทับเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็ ใช้ตอกนะคะ นี่ก็ อันนี้แม่นะคะ ก็ใช้ ตอกมัด เป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นคานตัวที่ยึดกับ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน ขั้นตอนเอาขึ้นไปให้มันอยู่ชั้นแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเอาลวดทำการเอาลวดมาล็อกอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวกลัว ลมพัด ปลิวไปหมดค่ะ เพราะว่ามันลมค่อนข้างแรงนะคะ ก็ต้องใช้ เพราะว่าไม้ตัวที่เป็นคาน ผ่าซีกนะคะเพื่อนพอดีไม้หมดก็เลยทำผ่าซีก แต่ว่ามันมีไม้ ทั้งลำไม้ใหญ่ๆ จะเป็นแบบลายขวางนะคะ ตัวนั้นก็ จะหาลวดมาล็อกอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ไปอัปเดตกันตอนที่แบบทำเสร็จแล้วกันนะคะ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันสิ้นปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆ มาอัปเดต อ่า สวนต้นไม้สบายใจกันค่ะ นี้สวนใหญ่นะคะ ปีนี้ก็ ขยับมาอีก นะคะ ขยับมาอีกระดับหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ทำการย้ายต้นไม้มาบางส่วนนะคะ พวกตัวอโกนิมานะคะ นี้นะคะ เอาฟางมาทับเพราะว่าลมแรงมากๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะมาอัปเดตใบไหม้ ใบไหม้โดนแดดลวกนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำสแลนนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ เนื่องจาก แดดเข้าทางนี้นะคะเพื่อนๆ สงสารต้นไม้มากเลยโดนอีกแล้วค่ะเนี่ย เสียหายอีกแล้ว อันนี้ชวนชมค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เดี๋ยวต้องเอ่อทำการ เปลี่ยนดินแล้วก็ เอ่อบำรุงใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็โดนแดดลวกนะคะเพื่อนๆ โดนแดดลวก ก็จะไหม้ ตอนลงมาวันแรกก็สวยอยู่นะคะ ตอนนี้ไปหมดแล้วค่ะ อโกนิมาแล้วก็ตัวกวักมรกตค่ะเพื่อนๆ กวักมรกตก็โดนเหมือนกันค่ะ โดนแดด ค่ะ เช้าเช้านี่หนาวค่ะเพื่อนๆ พอตกกลางวันมาร้อนมาก ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอำนาจเจริญ จริงๆตัวนี้ยังไม่ไหม้นะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ โดนลวกอีกแล้วค่ะ สวยมากวันแรกก็ลงมา ผ่านไป ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็ทดลองดูก็จำเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าล็อตนี้ไม่มีสำรองและต้นไม้ตายหมดก็คือตายเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้น อืม ตรงสแลน อันนี้ก็มีนะคะสแลนแต่ว่า โดยมากแล้วมันจะโดนแดดสาดทุกที่ทุกทาง ต้องได้เอาสแลนมา เนี่ยค่ะ ข้างๆเนี่ย ตอนแดด กลางวันมันร้อนมาก โดนไหม้กวักพระพรหมค่ะเพื่อนๆนี่ไหม้อีกแล้ว โดนอีกแล้ว กลุ่มเศรษฐีนะคะตัวนี้ พวก กลุ่ม เอนโทเรียม ไม้ใบ เดลีด่างค่ะเพื่อนๆ เดลีด่างกวักพระพรหม ค่ะ กลุ่มนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้จัดเอามากองกองกันไว้นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ว่าจะ ทำการเก็บเอา ไข่ของตัวบอนนะคะ ตัวบอนต่างๆ บอนกระดาษบอน เอ่อ เขาเรียกอะไร ตระกูล พืชหัวน่ะนะคะ เขาลงหัวนะคะ เราน้ำให้น้ำไม่พอ ค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันก็จะเป็นกวัก เอ่อ นางกวัก นางกวักด่าง ริมถนน นี่ค่ะ ก็ไหม้แดดอีกนะคะ กวัก อันนี้เดี๋ยวก็จะหาต้นไม้มาใส่อีกนะคะ ยังไม่เต็ม ยังขนมาไม่หมดค่ะเพื่อนๆ ขนไปไหม้ไปแล้วก็ตายไปด้วย <laughs> มันอากาศมันไม่ได้สวิงมากๆเลยค่ะ เป็นหน้าหนาวที่แบบ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ มันไม่นิ่งค่ะ เดี๋ยวต้องได้ทำ ประมาณว่าหา ไอ้ที่สแลนมาครอบด้านข้าง ถ้าไม่งั้นก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ สำหรับหลังคาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ หลังคาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ได้หลังคาเสร็จนะคะ สำหรับกระท่อม ก็ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็จะไปตัดไม้มาอีก ล็อก ก็ทำล็อกเสา แล้วก็จะทำกันศาสตร์ออกมานะคะเพื่อนๆ นี่จะทำกันศาสตร์ตรงนี้ แล้วก็ล็อกตรงหัวเสานะคะ นี่ ตอกล็อกตรงหัวเสา แล้วก็ตอกล็อกตรงด้านล่างนะคะ เนื่องจากว่าลมแรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะโยกไม่แน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะทำการล็อกทีละจุดทีละจุด แล้วก็ทำให้แน่นหนากว่านี้นะคะ แล้วก็ทำราว เตรียมเอาไม้ประดับมาประดับประดามาลงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เตรียมเพาะชำต้นไม้ชำไผ่ต่างๆค่ะเพื่อนๆงานต่อไปนะคะ วันนี้พามาอัปเดตเนื่องจากมันจะนานเกินไปว่าเอ๊ะหายไปไหน นะคะ ได้งานอะไรหรือเปล่านะคะ ปีใหม่ก็พามา สิ้นปีนะคะ พามาดูนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ ต้นไม้สบายใจขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะพามาอัปเดต อีกส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกรอบค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ